สวัสดีค่ะ นักเรียนและผู้ปกครองทุกท่าน พบกับคุณครูนิด นางนิตยาบุญเกษม หน่วยการเรียนรู้ต้นไม้แสนรัก เรื่องการปลูกต้นไม้ วันพุธที่ สิบห้า เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด็กๆทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าต้นไม้มีรูปร่างลักษณะอย่างไร ส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้าง เด็กๆสงสัยไหมคะ ว่าต้นไม้เกิดขึ้นได้อย่างไร ต้นไม้เกิดจากเมล็ด เป็นต้นกล้า แล้วกลายเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ วันนี้คุณครูนิดมีคลิปวิดีโอให้เด็กๆดูด้วย ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
นี่เธอ เช้านี้อากาศสดชื่นจัง โอ้ ต้นไม้นั้นออกผลออกลูกเต็มไปหมดเลย ฉันอยากลองปลูกมั่งจัง แต่ฉันปลูกไม่เป็น <laughs> เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเรียนรู้เรื่องต้นไม้ในโรงเรียน เพราะที่โรงเรียนมีการจัดบอร์ดเกี่ยวกับเรื่องการเจริญเติบโตของต้นไม้ และมีที่ให้เราไว้ปลูกต้นไม้ด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเรียนรู้เรื่องต้นไม้ในโรงเรียน เพราะที่โรงเรียนมีการจัดบอร์ดเกี่ยวกับเรื่องการเจริญเติบโตของต้นไม้ และมีที่ให้เราไว้ปลูกต้นไม้ด้วยนะ ว้าว ดีเลย ฉันจะได้เอาไปเป็นความรู้ ว้าว เธอ สองข้างทางนี้มีต้นไม้เยอะไปหมดเลย ดีจังเลยนะ นี่ใช่ไหม ที่เป็นการเจริญเติบโตของต้นไม้ ใช่ใช่ใช่ ดูแล้วทำง่าย แต่รอเวลากว่าจะโตเป็นต้นใหญ่ๆ เราต้องดูแลอย่างดี โดยเริ่มจากเมล็ดจนเติบโตเป็นผลออกลูกอย่างนี้ ที่เธอเห็นไง ฉันจะสอนเธอปลูกต้นไม้ เธอไปเอาจอบมานะ เอามาขุดดิน แล้วก็ใส่เมล็ดพันธุ์ที่เราอยากจะปลูก ใส่ปุ๋ย และเอาดินกลบ รดน้ำ ทำอย่างนี้ก็เสร็จแล้ว หมั่นดูแลรดน้ำพรวนดินทุกวัน ได้เลย แล้วเรามารอดูกันนะ ว่ามันจะโตขนาดไหน <laughs> หลังจากปลูกต้นไม้เสร็จ ช่วงเวลาก็ผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ หนึ่งเดือน หนึ่งปี จนมาถึงสิบปี ต้นไม้ได้เติบโตขึ้นมา เพราะการดูแลเป็นอย่างดี จนออกดอก ออกผล ก้านและกล้วย ได้มาดูต้นไม้ที่ตนเองได้ปลูก ทั้งสองมีความสุขมาก และได้ไปสอนลูกหลานเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้ สอนต่อๆกันมา จนแถวนั้นมีแต่ต้นไม้ อากาศก็สดชื่นและแจ่มใส
การบ้านวันนี้นะคะ ให้นักเรียน โยงเส้นจับคู่ตัวเลขกับจำนวนต้นไม้ ให้ถูกต้อง ส่งให้คุณครูและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณนิดขอลาก่อน สวัสดีค่ะ